แพททริก ทายาทเจ้าสัวเอ่ยปากชมเบสคำสิงห์กลางไลฟ์สด อุ๊ย สถานะเป็นอะไรกันแน่สำหรับนางเอกยูทูบเบอร์ชื่อดังเบสรักวนีคำสิงห์หรือเบสคำสิงห์กับแพททริกปวริศหนุ่มหล่อบ้านรวยทายาทเจ้าสัวท่ามกลางแฟนๆแอบลุ้นแอบเชียร์ให้คบกันจริงๆหลังจากที่ได้เห็นโฆษณาน่ารักชวนฟินของทั้งคู่ซึ่งก่อนหน้านี้สาวเบสก็ได้ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้ยังโสดส่วนความสัมพันธ์ของตนกับหนุ่มแพททริกนั้นตอนนี้ก็เป็นแค่พี่น้องล่าสุดเบสแพททริกได้ควงคู่ไลฟ์สดด้วยกันครั้งแรกและบางช่วงก็มีแฟนคลับได้เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าชอบกันตรงไหนโดยสาวเบสเผยว่าแพททริกเป็นคนดีให้อภัยคนอื่นไม่ค่อยโกรธใครในขณะที่หนุ่มแพททริกก็บอกว่ามีหลายอย่างที่ชอบในตัวเบสไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นที่เคยเจอนิสัยไลฟ์สไตล์เป็นคนที่ขยันมากๆมีความคิดเป็นผู้ใหญ่นับว่าเป็น rare item ที่ตนไม่ค่อยเจอผู้หญิงแบบนี้งานนี้ทำเอาคนฟังฟินไม่ไหวแล้วแอบมีลุ้นว่าจะเลื่อนสถานะกันเร็วๆนี้